สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ วัดภูบูรพานะครับ อยู่บ้านห้วยงาพี่น้อง บ้านห้วยงาตำบลโนนปอแดงอำเภอผาขาว จังหวัดเลยนะครับ อันเฮ็ดจังซี่เราลงง่ายมันมุ่งหยัดมุ่งเยียบ
เอาลงมา
เอาคนลงมาก่อน
เอาของลงไปก่อนไปเยลุก
ขันเปิดฝาท้ายแล้วมันบังอันนี้มันมือมุงเยียบ นี่ครับพี่น้องเป็นเนินเขานะครับ รถตู้คันนี้ก็กำลัง ขึ้นมานะครับ วันนี้ มีกิจกรรม เพื่อนเสียอย่างเพื่อนสิมาปฏิบัติธรรมกันนะครับ นี่ก็เป็นญาติโยมที่มาจาก บ้านสมศักดิ์พัฒนาครับกำลังคนสิ่งคนของ เอาคนลงมาก่อนก็ได้หรอกย้ายของลงที่หลังก็ได้หรอก
มีผ้าห่มเฉย
โอ้อะไรอะไรเนี่ยพี่น้องเลย
ของอีสานอยู่ทางนี้ มาหาตูติ
เอามา มา
มันก็จะเป็นศาลานะครับ โอ้ มองหาเราไหมตัวบนนะถึงๆกูนะ
เดี๋ยว
เอาคุณไม่ได้เสื้อมาสิเสื้อปูนั่งกับเต้นนะ อยู่ที่ไหน
เสื้ออย่างเกาะ
หมดละทีหมดละ
เสื้อปูนั่งบ่เห็น
ยืบบ่หมด
เสื้อเอาเนี่ยลงว่า
ตอนเย็นๆพี่น้อง เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นเป็นเนินเขานะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นวิวเป็นไร่อ้อยของชาวบ้านนะครับ อันนี้เป็นบ้านห้วยงานะครับ เมื่อกี้ผ่านหมู่บ้านมาแล้วไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เป็นบ้านห้วยงานะครับตำบลโนนปอแดง อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับ ตรงนั้นเป็นโรงครัวนะครับ ศาลา มุงด้วยหญ้าคานะครับ ข้อดีคือเย็นนะครับ มันเย็น
คุณนะคุณนะคุณนะกูยันงูน้อยงูใหญ่ดูคุณนะ
บ่มีหรอก
มีหยังมันมีหยัง
เขาค่อยมันมานอนโต๊ะหลุมหน้าเอาตัว
ดีๆเอากระเป๋าไว้นี่ก็ได้กองไว้
เอาปูซาด
เพราะว่า
ไปนี่ก่อนก็ได้ดอก ไว้นี่ก่อน เอาไปก็ได้ หัวของเอาไปไว้ ไปตากแดดไว้ก็ได้ไป เอาไปตากแดดไว้
ไปตากแดดที่หยัง
เอาตากแดดให้มันฮ้อน มื้อแลงก็ให้มันอุ่น
น้ำเขาเจ้าน่ะ มองนี่มองเขาอยู่ล่างคืนอย่างนี้ก็
บ่นะ เป็นวางอยู่นะ เขาก็เข้าไปจองก่อนเพิ่น
เออ เพิ่นว่าอันก่อนสิวางของนั้นเอาซาด